สวัสดีครับ เลขดับหวยเด็ด แนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้แนวทางดับ 10 บนนะครับ เป็นแค่แนวทางนะก็สูตรคำนวณนะครับ ไม่ได้เอามาจากไหนนะครับผมแค่แนวทางเท่านั้นร้อยครั้งที่2นะครับหน่วยครั้งที่3ร้อยครั้งที่ 2 หน่วยครั้งที่ 3 บวกกันนะครับ31 กรกฎาคม66นะครับ30เป็น 3 3 ดับมาที่5นะครับ3ดับอยู่ 16 สิงหา 4 ดับมาที่ 8 4 ดับอยู่ 1 กันยา 4 ดับมาที่ 7 4 ดับอยู่ แล้วก็ 16 กันยา 7 ดับมาที่ 1 7 ดับอยู่นะครับ 1 ตุลานะครับผมนะ4ดับ 4 ดับมาที่ 0 4 ดับอยู่ 16 ตุลา 9 ดับมาที่ 4 9 ดับอยู่ 1 พฤศจิก1ดับมาที่ 5 1 ดับอยู่ แล้วก็ 16 พฤศจิก2ดับมาที่ 9 2 ดับอยู่ 1 ธันวา 1 ดับมาที่ 9 1 ดับอยู่ แล้วก็ 16 ธันวาครับ 0 ดับมาที่ 5 0 ดับอยู่นะครับ 30 ธันวาครับผม 8 ดับมาที่ 4 8 ดับอยู่ 17 มกรา8ดับมาที่ 7 8 ดับอยู่ 1 กุมภา5ดับมาที่ 6 5 ดับอยู่ 16 กุมภา5ดับมาที่ 9 5 ดับอยู่ แล้วก็1 มีนาครับผมนะตรงนี้0หลุดนะครับ 16 มีนาครับ 1 ดับมาที่ 2 1 ดับอยู่ 1 เมษา9ดับมาที่ 8 9 ดับอยู่ 16 เมษา7ดับมาที่ 9 7 ดับอยู่นะครับผมแล้วก็วันที่ 2 พฤษภาตรงนี้ 1 หลุด 16 พฤษภา0ดับมาที่ 9 0 ดับอยู่ 1 มิถุนา4ดับมาที่ 9 4 ดับอยู่ 16 มิถุนา4ดับมาที่ 0 4 ดับอยู่ แล้วก็1 กรกฎาคม7ดับนะครับในส่วนของหลัก 10 บนนะครับนะหลัก 10 บนนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ